คือท่าเท่เลยครับพ่อ
<laughs> พอละย่างเฮือทางหูมันสุกๆซะก่อน มองมันเป็นเลือดเป็นเบลอมัน สุกให้มันแฮมให้มันหอมหอมแล้วยังละค่อยเอาทางก้นที่ลงครับ
ตำบักถั่วเป็นแจ่วครับพี่น้อง
แจ่วหยังแจ่วใหญ่
โอ้ได้การแล้วล่ะพุ่นนะ สุกอย่างงามเลยพี่น้องบัด
โอ้ยกบครับพี่น้อง
โอ้เนาะกัดได้บ่
กัดได้ครับ
เอายายจับเด้อ
อิ่มพอแล้วซ้ำนี่
โอ้โหเลี้ยงง่ายนะ สวัสดีครับพี่น้องไปเอาไม้ปิ้งมาเอ็ดไม้โอนเอาไม้ไผ่มาเอ็ดไม้ปิ้งครับนี่แหนงไม้ไผ่ แต่ปิ้งกบครับเสานี่ พอดีเร็วเห็นนั่นนี่ละกอไผ่ ขอเพิ่นไว้แล้วล่ะก็แต่หึงแล้วล่ะ
อืม
หายำปิ้งนั่นปิ้งนี่ก็ขอในเด้อแหนงมันสันดอก ป่ะบัดนี้พี่น้องไปเอ็ดโคกบก่อน
แม่น้ำแข็งคือบ่มา
จังหวะ
หรือว่าเป็นสองคนนั่นที่มาสาย
เออเขาเจ้า อ้ายเราหยุดเด้
โอ้ย เคิงบ่ล่ะ
บ่มากับน้ำแข็งอยู่หั่นก็ยังอยู่เอามาเพิ่มเติม
ห่วย เหนียวปานนี้บ่ ฮะสำนี้ก็ใส่ได้ละพี่น้อง จากสองไม้
เอ้าได้กบมาจากทางใดครับพ่อ
เอา ยายปางกับลูกสาวไปตลาดกับไส้ไปตลาดมาเพิ่นละได้กบได้กบหน้าได้เพิ่นว่ามีแม่นกบเล็กได้พ่อเพิ่นว่าห่วย
โอ้ คือหมานเลยครับ
คือดีแต่ว่าคือตัวบักใหญ่ได้พอไปเยี่ยม
อ้าโถกบโตใหญ่เลยครับ
สองสามสี่ห้าตัวพี่น้องอันนี้ปลาที่เบ็ดขังไว้นี่ครับมีท่านได้เอ็ดกินอยู่
สี่โตเป่งๆห้าโตบ่ครับ
ห้าได้ลูก แม่นครบห้าตัว อ่ะบัดนี้เราไป ปิ้งบ่
ปื๊ด
สามสี่ตัว
โถ กบซึ่งมามันได้ล่ะครับพ่อ
จงจงไว้ปนตัวหนึ่ง
ๆอืม กบมาตรฐาน
กบมาตรฐาน
กบทงให้ทงนาแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงอยู่นะครับแต่ว่าเลี้ยงแบบอัน
เราบอกว่าเราได้มาเราจับปล่อยลงทง
เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงตามเลี้ยงตามทงตามทา
ประประมาณนี้ละ โอ้มันก็เป็นตะโคแสบเนาะ
อืม ขัวก็ได้ซั่วก็ได้เนาะพ่อเนาะจังหวะนี้
ต้มซั่วไหมพ่อ
แมน
<laughs> ใส่ไปจัดมาอีกจักรอบนะครับ
คักเลยนะ
เออคันถ้าเห็นเราอีกถ้าสิเอามาต้มซั่ว
นี่ครับโตใหญ่อื้อ
ปิ้งกบปิ้งกบพี่น้องมานี่
เบิ่งเนี่ยครับ
ต้มซั่วแล้วก็ซดหม้องสีส้มๆเหลืองๆมันน่ะโอ้
สุดคักเท่านั้น
สวรรค์ชัดๆแม่
ยาย เอาทางเจ้ามีน้ำบ่ ยายตัวเดี๋ยวเสียเงินเจ้าเลย กระทางเจ้ามีน้ำบ่ ไป
น้ำยังไรบ่ ของแม่
เพิ่นเอิ้นมาใส่ขัวโมงแล้วบ่เพิ่นว่ายายอสมพร
ของเจ้านั่นเสียง
ไปที่องค์เดี๋ยวมันนี้ นี่ข่อยก็ล่างว่านนี่เด้ ไอ้ตังว่าท่านเนี่ยมาเอานะข่อยมีขวดนี่
เอาบาน ได้ละหีบหนึ่ง
หีบที่สองครับผม
หาลูยุ่งบ่ลู
เอออสมมาตรวจ
อสมแล้วมาโตดบ่ห้วย
หลายสัปดาห์
ขั้นเห็นก็เสียเงินเศร้าได้ลูกเอ้ย
หมอเพิ่นว่าใส่เป็นพยาบาลเพิ่นเอาห้าสิบ
โอ้ พยาบาลก็ลาอ้อแล้วสัน
<laughs> ตอนนี้เป็นพญาตูมอยู่ครับ
เพราะว่าคันผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพิ่นต้องคิดห้าสิบถือว่าบ่มีความรับผิดชอบ
โอ้โอ้ ต่อใบประกอบไว้อยู่เนาะลืมเพิ่นก็เลยปรับคือเก่าแล้วเอ้ายอมผิดได้ค่ะมันได้
บ่ได้บ่ได้ปลอดภัย
มีได้บ่ปลอดสาร
จ้ะ เอาไว้
เอาเลยลูกมือพ่อเปิ้น เสิร์ฟไปพี่นี่แม่อย่าเอาแตะมองกลางเออ นั่นแหละคือโทษโตน้ำแข้งน้ำขาเสิร์ฟไปเลย นั่นแหละ
มาปิ้น
บึบ
เฮ็ดพิวพิวพิวจังไหมเออพิวมือนี่แม่ลูกอื
<laughs> ต้องมีหลักการในไส้ต้องมีหลักการจักหน่อย
มสเต็ปเสือเออ ต้องพิวมือ
เออ
เอาใส่ก้นมันนำ
นี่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 
ต้องเฮ็ดให้มันคือเด้ไส้ผู้เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่แล้วนะ
เออ อีลูกมันบางโพดนี่เสือ
<laughs>
มันนี่มันมีเข้มด้วย
เจ้าคือออกมาเงิน
นั่นแล้ว นี่แถวโหมันลูก
บ่บ่หัวมันบ่นั่นบ่ครับ
เออนี่นะน่าน่าดูน่ากินบ่า เตากอดไป
แม่เอาเงินออกให้เพิ่นแม่แม่
อันแหละ แถวโอมเสือได้หลายเลย
ก้นก้นก้น
อืม
เอาเอา
เออพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันกบครับพี่น้องเบิ่งนะ หยาดลงไฟสวดสวดอยู่ครับผม
น่ากินมาก
มันมันเขาก็ต้องพลิกดุๆได้ลูกเอ้ยไม่ให้มันดับ
ไปหน่อยบ่หนาว
นอกคันเร่งอยู่ทงอยู่ท่ามันได้โดดเต็มที่ไหม
จั่งใด๋ครับทรายวิธีเบิ่งกบเลี้ยงบ่เลี้ยงครับ
แม่ค่ะพอมะ <laughs>
คันเล้งอยู่อันบ่อน้อยๆอยู่ลำน้ำบ้านน้ำเฮือนมันเป็นโตปุ่มๆใหญ่ๆตุปุไหม
อ้วนตะปุกินแซ่บอยู่นัว
โหโหลุนๆหัวสั้นๆดอก คันเล้งตามท้องไร่ท้องนาที่เพิ่นปล่อยไว้เฮือหน้ากว้างๆมันละล่ำโตมันละยาวๆ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
อืม
แล้วก็ปลายซบก็จะยาวๆจักหน่อย
แบบมันได้กระโดดออกไปเห็นนั้น
อาๆ ๆ ๆ
แล้วก็ลายของมันก็จะจะคือเดียวกับกบมันทงไร่ทงนาเลย คันอยู่บ้านมันจะเป็นเหาะสีเหลืองๆตุ่มกระปุดกระปิด
อืม ตุ้ม ตุ๊ปุ๊บ ตุ๊ปุ๊บอืม
<laughs> เออ
ตูม ๆ จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่นคือมันโอนเต็มที่คือหมูขุนนี่ละไป
อืม ครับ
อันนี้เพิ่นปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แล้วก็กินหัวอาหารแน่มีแน่ประมาณนี้
ยืนเฝ้าเลยเด้อนี่ค่ะ
เบอร์
เพราะว่ามัก <laughs>
ไปหน่อยก็บ่เอาโต๊ะของมา
อู้ พี่น้องเบิ่งมันแหน่ครับพู้นน่ะ อู้ย
วานปิ้งหมูสามชั้นบัดนี้
<laughs> สวด ควรนะ แต่แซ่บบ่ครับผม
หม้องนี้ละหม้องมันสิแซ่บ
สี่ตัวสี่คนผู้ละตัวพอดีเลยครับใจ
บ่ใช้กินสองตัว
เอ้าแล้วทำที่กินยังกันครับ
ตำกินครึ่งตัวใช้กินตัวครึ่ง <laughs> พ่อกับแม่คนละตัวแล้วตำกับแบ่งใส่ครึ่ง
โอ้ใส่กินสองตัวก็ได้ใส่กินทางหัวเด้อ
บ่
เต้าอยู่คอกันตัวเดียวครับผม อืม คือท่าเท่เลยครับพ่อ
<laughs> เพราะละย่างเฮือทางโหมันสุกๆซะก่อนมองมันเป็นเลือดเป็นเปลือมัน สุกให้มันแห้มให้มันหอมหอมแล้วยังละค่อยเอาทางก้นที่ลงครับแล้วก็ ข้างหลังข้างหน้าอยู่นี่แหละครับตอนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง มีท่านได้สุกเด้ ใจเย็นๆเด้ปิ้งกบนี่ต้องปิ้งให้สุกครับคันมีสุกมันข้าวมันละมีน่ากินคันสุกนี่ห่อยข้าวเดียวเบิด
นี่นี่ข้าววะครับ
ข้าวเดียวเบิด <laughs> อุ๊ยใช่สวัสดีไปว่ะ
<laughs> เอาสวัสดีครับ
สวัสดีไหมสวัสดีค่ะ
เอ้
อันระหว่างที่รอพ่ออัน
ยใส่เสือ
เออใส่ใส่เสื้อตัวเมื่อคืนน่ะค่ะแต่ว่าทรายอาบน้ำแล้วเดะ
ใส่เสือ ใส่เสือแมนยูอีกแล้ว
แม่นค่ะอันระหว่างรอพ่อปิ้งกบสุกเดี๋ยวทรายสิ ยั่วบักถั่วท่าค่ะ
แมนยูนี่ตอนพี่สั่นก็ดีอยู่เด้ครับพี่น้องแต่ว่าเปิดฤดูกาลแพ้ไบรตันไปครับ
ตำอย่ามาเว้า คนเรามันมีแพ้มีชนะมีชนะอย่างเดียวชีวิตมันสิได้เรียนรู้อิหยัง
<laughs> อาร์เซนอลชนะนะจ๊ะ
ก็ซะตอนแมนยูชนะปานใดตำสิมาเชียร์แมนยูนำทรายแล้วล่ะ อิหยัง
<laughs> ก็เสียอยู่ นี่ครับพี่น้อง
ตำจักสิบบาท
ตำบักทั่วบักทั่วปีบ่นี่ครับไส้
บ่ค่ะบ่บักถั่วธรรมดาแต่ว่ามันเป็นพันธุ์สีม่วง
ใส่ตำขอลองชิมมื้อนี้นะครับไส้
ถั่วปียามเกี่ยวข้าวเดะเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูกมีท่านมีท่านฮอดพ้นดอกเข้าเริ่มเข้าดอเริ่มอ่อน
อืม
ยืนให้เจ้าของกันค่ะ ใส่บักเขือเทศลงไปจ้า แล้วก็จะใส่บักนาว อู้บักนาวเถอะพ่อ แบบใหญ่จนไม่กล้ากินอะ เอาหน่อยหน่อยดีกว่า
ไล่อันเม็ดบ่นี่ครับ
ของพ่ออะไรเม็ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใส่ใส่ขอเบิ่งนะครับจะเพิ่งบีบ
อันนี้บ่แม่นของพ่อเดะ
อ๋อ
ลดไปไหม
เอาเลยครับ
เบิ่งตอนปลาแดกใส่นะคะ ปลากระดีไหมจ๊ะ
จัดไปครับ
เอ้าปลาหยังซั้น
อุ้ยงามดีครับปลากระดีครับ น้ำใส่จะน้อย สวย
น่าสิบ่ใส่น้ำปลาใช่ไหม
ตำบักถั่วเป็นแจ่วครับพี่น้อง
แจ่วอิหยังแจ่วใหญ่ปานนี้ <laughs>
ปึ๊บอืม ตำบักถั่วครับพี่น้อง
เต็มแจ่วอีหลีแล้วจ้ะ
ได้การแล้วบ่ครับพ่อครับ
สุกแล้วได้ครับพี่น้องบาทนี่ เป็นตาแซ่บไปเป็นตาแซ่บบ่
สูงร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมันได้เนาะ
อีขาตุ้ยไหมครับพ่อ มองมันหลายๆมัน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 หดหรอบ่ครับพ่อ
<laughs> กับตำถั่วแซ่ บๆฮะ โอ้ได้การแล้วล่ะพุ่นนะ
อืม
สุกอย่างงามเลยพี่น้องมัน
เวลาที่รอคอยมาถึงแล้ว ยังเดี๋ยวไป ยังยัง
<laughs> มื้อนี้บ่ทำไปบัด
จับเลยลูกมีฮ้อนดอกบัด
แม่นนะพ่อ
อืม
พออุ่นๆนี่ละบัด
ขาตุ้ยกบครับพี่น้อง
โอ้เนาะกัดได้บ่
กันได้ครับ
โอ้เป่าแล้วอิหยังฟง
เม็ดเกลือมันแห้ง
อืม
เจ้า
มาเด้ออินกินข้าวเด้อ
กินมันจะเสียบเนาะตำตัวครับ
แซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก
อืม การดีค่ำครับ
คนจะหลายเนาะมันมัน
เออคันออมเสื้อไว้เอาตัวใหญ่กว่านี้ได้ยัง
หืม
ตัวทำนี่ล่ะ
ไปบ้านจอมทองอินเลย เออ ห้าบาทนี่
มันกบสวัสดีครับพ่อ
แม่นลูกนี่
ใส่ครับพ่อ
เดือไอ้หุ้ยมีแต่มันมาทั้งหมดแล้วนะมัน อย่าไปทิมเด้อพี่น้องคันผู้เริ่มมากกว่ามันมันนะแซ่บ
โอ้ย
อืม แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย
อุ้ย
แถมถุงหนึ่ง
เนื้อกบพี่น้อง
ลาบใส่กระปุก
ขออนุญาตแงนจากบากนะ
ถุงมันได้ยี่สิบสี่ถุง
อืมจำแก้วแมงดา
อืม
ดูว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด
แซ่บเลย หอมแซ่บถ้าจะเคยจำนั่นอยู่
อืมถึงอยู่
โอ้ยจะมันจมดู
สวัสดีครับ
ถึงอยู่
เนาะ
อืมอยากจะน้ำเจียวหมก
มันหอมมันแซ่บไหมลูก
นี่ครับสามแถมหนึ่งนะครับพี่น้องสินค้ามีจำนวนจำกัดครับผม
แซ่บแต่ซ่า
หืม
แซ่บบ่
บ่ปานใด
กินหอมหอย
คือว่าบ่ปานใดจังซั่น
เอาดูบอกภาพอ่ะ
ท่านเดี๋ยวมันเฮาเดี๋ยวคักได้อลูก
เอาปลาแดก
ปิ้งปิ้งประเดะตอนแล้วก็มาคุยนี่สือจักหน่อยนี่
อันจำมับมับอยู่นี่ปลาปลาแดกปลานิ่นเด้อค่ะปลาร้านิ่นเป็นโต
เป็นเลยแม่นความพอวะ
อืม
เอาเดี๋ยวคัก หอมกับหอมแซ่บกับแซ่บไป
อืม นัว
อืม
หอม ว้าว
อืมหอมเลยนะ
แซ่บกูแจ่วล่ะพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บไปคนละแบบ
เอามาของมันมันจะกระดูก
เอาไปพ่อใหญ่น้อยนี่เอาขาโอ่งมาให้ข้อย
มึงนะ อีพ่อว่าให้โตคนละโต
เพราะว่าเอาคนละขาว่างหั้น พอเอาแล้วขาหนึ่ง
เอายายจัดเถอะ
อืมอันนี้อิ่มพอแล้วส่ำนี้ก็
ขอโทษเลี้ยงง่ายฮะ
เอาไปกินโฟมเนาะข้าวก็เหนียวเหนียวโอ้เข้ากันดีคัก อืมเอามาฮ้องให้ไผ
ไปซื้อนี่มาจากทางไหนเนี่ยครับ
ไปเจอตลาด
หรือว่าซื้อมาจากแจ๊ตาโดนแล้ว
บ่ค่ะ ซื้อมื้อเช้า
ตลาดบ้านเรา
มันแข็งแข็งอะ
อืม
อืม
อิหยัง
อื้อหือ ไขมันมัน
เสียไปฮอดไสแหน่แล้วมื้อนี้ปลามากินเหยื่อบ่มื้อนี้
หึ
ปลามากินเหยื่อบ่
มาอยู่เด้
มันบ่ทันได้ออกไป
แต่ว่ามันอยู่กลางข้างหน้าหลาย บอนกบกับกบกับเนาะ เลี้ยงปลาแล้วมันได้ไปหน้าคู่มือแล้วพี่น้องไปเฮือหัวอาหารปลา
อุ้ยมันบ่ปลูกบักมี่
บ่ไปก็คือฮอดบ่
แม่นลูก ขายำเข้าตอบเห็นได้
บ่เป็นหยังดอก
มันก็ มันก็สว่างสว่างเลยแถวนาโก เพราะว่าคนอยู่นาเนาะคนอยู่นาหลายนานี่
เออเพิ่น
เอาจำ
นอนนานำก็มี
อืม
เป็นหยังหรอ อย่าว่าขากบเด้อ โอ้ยบ่เป็นหยังนะ อย่าว่าขาอุ้ง
บอกแล้วเนาะครับ อืม
นี่โตของซ้ายยังบ่ได้กินน้ำหมู
กินตับกบมั้งเนาะ
แซ่บ บอกเลย
อืม
หนังมันก็หอมดีเนาะ
เอาแล้วพี่นิด อยู่พูนในเฮือนใหญ่ หอมันอยู่ข้างๆหม้องไว้ตาซัง
อืมกินกับเจียวแมงดาหอมไปอีกแบบ ตำโถก็คัก
ปิ้งกบแห้งแซ่บจัง
แม่น เอาทาตัวนี่กบมันมันกลมละแซ่บ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
คันแถมถุงร้อยสิบบ่จ้ะ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เมื่อเช้านี้กินปิ้งกบกับแจ่วแมงดาแจ่วมกหน่อยครับ
เปลี่ยนมุมนะคะ
ปิ้งปลาทูเค็มตำโถโอ้หลายอันอยู่ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องสนใจแจ่วแมงดากันนี่เด้อครับ